ที่ท่านพูดมามันก็น่าฟังท่านกุมารกัสสปะยังไม่ยอมแพ้ โยมนี่นะ เคยทำการพิสูจน์มาแล้ว แล้วก็ขอสรุปว่า โลกหน้าไม่มี สัตว์ที่เกิดแบบโอปปาติกะไม่มี เรื่องมันเป็นอย่างนี้ คราวหนึ่งโยมเนี่ย เคยสั่งให้ประหารนักโทษที่ทำความผิดขั้นอุกฤษ คือต้องโทษประหารตามกฎหมายบ้านเมือง ด้วยการต้มให้ตาย ในหม้อที่ปิดฝาสนิท คือทำหม้อยักษ์ขึ้นมา แล้วก็ เอาไปใส่ในหม้อต้ม ปิดฝาสนิท รัดขอบปากหม้อด้วยหนังสด แล้วหุ้มด้วยดินเหนียวอีกหนึ่งชั้น หุ้มสนิทเลย เมื่อเห็นว่านักโทษนั้นตายแล้วก็ค่อยๆเปิดฝาหม้อออกมา ไอ้ที่ทำอย่างนั้นเพื่อว่าไม่ให้วิญญาณนักโทษออกได้เนี่ยไอ้ที่ ปิดฝาอย่างสนิท แล้วก็ เอาหนังสดรัดปากหม้อไม่ให้ฝาเปิดแล้วก็หุ้มด้วยดินเหนียวอีกชั้นหนึ่งเพื่อไม่ให้วิญญาณนักโทษออกมาได้ วิญญาณนักโทษจะได้ถูกขังอยู่ในหม้อแต่ออกจากร่างของนักโทษที่ตายอยู่ในหม้อนั้น แต่พอ มหาบพิตรโยมนี่ค่อยๆให้เขาเปิดฝาหม้อออกดูค่อยๆแง้มแง้ม เผื่อว่าจะได้เห็นวิญญาณออกมาบ้าง บัด แต่ก็ผิดหวัง ไม่เห็นวิญญาณอะไรออกมาเลย มันเป็นอย่างนี้แหละท่านกุมารกัสสปะ โยมจึงไม่เชื่อ เนี่ยโยมเราไม่เชื่อเลยเด้อ มหาบพิตร ในกรณีนี้เนี่ย อาตมาขอถามพระองค์สักหน่อย คือ มหาบพิตรเนี่ยเคยบรรทมกลางวัน บ้างไหม เคย เคยสิ และทรงฝันเห็นสวนอันน่ารื่นรมและสระโบกขรณีอันน่ารื่นรม เคยฝันอย่างนี้บ้างไหม บอกเคย โยมเคยนอนหลับกลางวันแล้วก็ฝันเห็น แล้วก็สนมนมนางในและกุมารีทั้งหลายที่คอยปฏิบัติมีอยู่หรือไม่ล่ะ ก็ทรงตอบว่ามี คนเหล่านั้นได้เห็นวิญญาณของพระองค์ <laughs> เข้าหรือออกไปชมสถาน <laughs> โอ้ อย่างนี้เรียกว่า เคยฝันอย่างนี้ใช่ไหมแต่ระหว่างนอนฝันสนมต่างๆก็ก็ปฏิบัติท่านอยู่ ก็ถามกลับไปเนี่ย ว่าที่พระองค์ฝันเห็น <laughs> ผู้ที่เขาเฝ้าพระองค์อยู่นั่นน่ะ ได้เห็นวิญญาณของพระองค์ <laughs> ออกไปชมสถานที่ต่างๆเหล่านั้นหรือเปล่า เอ้า เปล่านี่ก็ไม่มีใครเขาเล่าให้ฟังเลยเปล่าเลยท่านกุมารกัสสปะ โยมก็นอนหลับไปอย่างเงี้ยแล้วโยมฝันเห็นแต่ไอ้ที่เข้าเฝ้าอยู่เนี่ยไม่มีใครเห็น ว่าโยมฝันไปเห็น ก็คนเหล่านั้นน่ะยังไม่เห็นวิญญาณของพระองค์ เข้าเข้าออกออก แล้วพระองค์จะทรงเห็นวิญญาณของคนที่ตายแล้วได้อย่างไรเล่า อืม อย่างนี้ต้องให้กินพริกแก้เผ็ด ถ้าเผ็ดแล้วต้องให้กินพริก ยังไม่ยอม ท่านกุมารกัสสปะ อีกคราวหนึ่งนะ โยมนี่สั่งให้ลงโทษโจรผู้ร้าย ผู้มีความผิดขั้นอุกฤษ โดยนำนักโทษนั้น ก่อนประหารเอามาชั่งน้ำหนักซะก่อน อ่าชั่งน้ำหนักและจด หลังจากนั้นจึงให้รัดคอตาย นักโทษต้องประหารนั่น พอนักโทษตายแล้ว ก็นำมาชั่งใหม่ ผลปรากฏว่าโจรนั้นกลับหนักขึ้นกว่าเดิม ถ้าวิญญาณมีจริงเมื่อวิญญาณออกไปแล้วน้ำหนักควรจะเบาลง ท่านกุมารกัสสปะ ที่เป็นอย่างนี้ไหนท่านลองตอบสิว่าเพราะเหตุไรอืม อมิตภะ นี่เป็นพระราชานะ ขอถวายพระพร ข้อนี้เปรียบเหมือนการที่บุคคลเอาก้อนเหล็กที่เผาไฟจนร้อนแดง แล้วก็นำมาชั่งน้ำหนัก และเมื่อก่อนเมื่อเมื่อก้อนเหล็กเย็นแล้วก็มานำมาชั่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง การชั่งทั้งสองครั้งนี้ หมายคิดว่าครั้งไหนจะเบากว่ากัน เหล็กเผาไฟกับ เย็นแล้ว ท่านกุมารกัสสปะ ก็เหล็กที่เผาไฟจนร้อนแดงเนี่ยย่อมจะเบากว่า ทั้งอ่อนกว่าด้วย แต่ว่าเมื่อก้อนเหล็กนั้นเย็นสนิทแล้วย่อมจะหนักกว่าและแข็งกว่า ก็เหมือนกันนั่นแหละมหาบพิตร ร่างกายที่ยังมีลมหายใจ และไออุ่นอยู่ ย่อมจะเบากว่าและอ่อนกว่า ส่วนร่างกายคนที่ตายแล้วปราศจากลมหายใจและไออุ่นก็ย่อมหนักและแข็งกว่า กระด้างกว่า ยัง ท่านกุมารกัสสปะ อีกคราวหนึ่งนะ โยมสั่งให้ประหารนักโทษ โดยไม่ให้ผิวหนังเนื้อเอ็นและกระดูกชอกช้ำ เมื่อโจรนั้นใกล้จะตาย ก็สั่งให้พลิกโจรนั้นหงายขึ้นดู เผื่อว่าจะเห็นวิญญาณออกมาบ้าง แต่ก็ไม่พบ ให้จับพลิกคว่ำลงก็ไม่พบ จับพลิกซ้ายพลิกขวา จนไม่จะจับให้ยืนก็ไม่เห็นวิญญาณออกมาเลยนะ ขอถวายพระพร เรื่องเคยมีมาแล้ว คนเป่าสังเอาสังเป่าในรูป คนหนึ่ง ยืนอยู่กลางหมู่บ้าน เขาเป่าสังขึ้นสามครั้งแล้วก็วางสังไว้ <laughs> ชาวบ้านได้ยินเสียงสังแล้วก็ตื่นเต้น แปลกใจว่าเอ๊ะนั่นเสียงอะไร ช่างไพเราะเหลือเกิน ก็เดินออกจากบ้านมาหาคนเป่าสัง พ่อคุณ เมื่อสักครู่นี้เป็นเสียงอะไรเหรอ คนเป่าสังก็ตอบว่า ก็เสียงสังที่วางอยู่นั่นน่ะสิท่านทั้งหลาย ชาวบ้านก็ไปจับสังนั้นหงายขึ้น แล้วก็พูดว่า พ่อสัง พูดสิพ่อสัง พ่อสังเปล่งแสงออกมาเปล่งเสียงออกมาหน่อยสิ แม้จะจับคว่ำพลิกซ้ายพลิกขวาก็ไม่ได้ยินเสียงสังเลย คนเป่าสังก็นึกรำคาญขึ้นมา จึงได้เดินไปหยิบสังขึ้นมาเป่า เสียงสังก็ดังขึ้น คนชาวชนบทได้ยินเสียงสังเขาก็หายสงสัย การหาวิญญาณด้วยความพยายามที่ผิดวิธี ก็ย่อมหาไม่พบเช่นเดียวกันมหาบพิตร คือมันต้องหาให้มันถูกหลักวิชา มันถึงจะพบวิญญาณได้ ไปหาวิธีอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับหาเสียงจากแตรกันแหละ หรือเสียงจากสัง ท่านยอมจำนนหรือยัง ถูกต้องจ้ะ ท่านกุมารกัสสปะ คราวหนึ่งนี่นะ ยอมสั่งให้ประหารชีวิตนักโทษ โดยไม่ให้ผิวหนังเนื้อและกระดูกชอกช้ำ เมื่อโจรนั้นใกล้จะตาย ก็ สั่งให้จับพลิกดูว่ามีวิญญาณออกมาบ้างไหม ก็ไม่เคยได้เห็นวิญญาณนั้นสักครั้ง เกือบใกล้จะตายนะยังไม่ตายนะ แม้โยมจะสั่งให้เพชฌฆาตค่อยๆเฉือนหนัง เฉือนเนื้อ ตัดเอ็นตัดกระดูก ตัดเยื่อในกระดูก เพื่อจะดูว่าวิญญาณจะมีวิญญาณออกมาหรือไม่ มันก็ไม่เห็นอีก เพราะฉะนั้นโยมขอสรุปว่า โลกหน้าไม่มี นรกสวรรค์ก็ไม่มีเพราะวิญญาณไม่มีน่ะ มหาบพิตร ดื้อจังเลยอันนี้ว่าเองนะ มหาบพิตร พระฤาษี บูชา ไฟอยู่ในป่า ก่อนจะออกจากป่าก็ได้กำชับเด็กน้อยว่า ให้ระวังอย่าให้ไฟดับ แต่ถ้าไฟดับก็ต้องทำให้ไฟเกิดขึ้น แล้วก็มอบอุปกรณ์ที่ทำให้ไฟเกิดขึ้นแก่เด็กนั้นได้แก่มีดฟืนและไม้สีไฟ เมื่อพระฤาษี ไปแล้ว เด็กก็เล่นเพลินไปตามประสาเด็ก จนไฟได้มอดดับลง เด็กจึงหาทางแก้ไข โดยเอามีดมาผ่าไม้สีไฟ <laughs> ผ่าไม้สีไฟ ดูว่าไฟอยู่ตรงไหน แม้จะผ่าจนไม้แหลกเละ แหลกแล้วแป๋วก็ไม่พบ สุดท้ายก็เอา เศษไม้ มาใส่ครกโขลกจนป่น ก็ไม่พบไฟเลย การแสวงหาวิญญาณก็เหมือนกัน หากแสวงหาไม่ถูกที่ก็ไม่สามารถหาพบได้ เหมือนเด็กอย่างนั้นแหละ ที่ผ่าฟืนหาไฟ <laughs> อย่างนี้มันต้องเอาไม้แผ่นหัวเด็ก <laughs> พระฤาษี พระเจ้าปายาสิ เมื่อสนทนากับพระกุมารกัสสปะมาถึงตรงนี้ก็ ใจชักเริ่ม เลื่อมใสขึ้นมา เริ่มเป็นเงาเงาขึ้นมา แต่ก็ยังวางมาดอยู่ เพราะว่าได้ มีทิฏฐิมานะมายาวนาน พระกุมารกัสสปะก็สังเกตเห็น ก็ทราบว่าความเห็นผิดของพระยา พระเจ้าปายาสินั้น เริ่มเสื่อมคลายลงมากแล้วจึงกล่าวว่า ขอให้มหาบพิตร จงละทิ้งความเห็นผิดนั้นเสียเถิด จะต้องได้รับทุกข์เพราะความเห็นผิดนั้นตลอดกาลนานเลย เพราะว่าไม่ถามต่อนี่ ก็เลยอบรมสั่งสอนเลย แนะนำ โยมนั่นน่ะ เห็นด้วยกับพระคุณเจ้าทุกประการที่ตอบมานั่นแหละ แต่ว่า โยมก็ไม่อาจสละทิฏฐินั้นได้ เพราะว่าพระราชามหากษัตริย์ทั้งหลายต่างก็รู้จักโยมว่าเป็นผู้ฉลาด มีความเชื่อว่าสัตว์ที่เกิดแบบโอปปาติกะไม่มี โลกหน้าไม่มีบุญบาปไม่มีเนี่ย ถ้าขืนโยมสละทิฏฐินี้ไปเนี่ย มัน อายเขาอะ มหาบพิตร ขอทรงฟังอุปมาข้อหนึ่ง ยังมีคนเลี้ยงหมูคนหนึ่ง เขาได้ออกจากบ้านไปยังตำบลอื่น เห็นคูดแห้ง เป็นอันมาก จึงคิดว่า <laughs> คูดแห้งเหล่านี้เป็นอาหารเลี้ยงหมูของเราได้ จึงเอาผ้าห่มห่อคูดแห้งนั้น ทูลศีรษะเดินกลับบ้าน ดังในภาพ แต่ในระหว่างทางเกิดฝนตกหนัก <laughs> ก้อนคูดในห่อผ้าห่มนั้น ถูกน้ำฝนเข้าละลาย ก็ไหลเปรอะเปื้อนตัวตลอดถึงเท้า แต่เจ้าคนเลี้ยงหมูก็ไม่อาจจะทิ้งห่อคูดนั้นได้ เพราะคิดว่า เราเน่ะ ลงทุนไว้เยอะ อุตส่าห์ทนเหนื่อยเดินทูลแบก มาตั้งนานแล้วเนี่ย เพราะนั้นไม่อยากจะทิ้ง มหาบพิตร พระองค์ไม่ยอมสละทิฏฐิมนะ ก็เหมือนกับคน ทูลห่อคูดนั่นแหละมหาบพิตร จะพูดตอนนี้ได้ต่อเมื่อละทิฏฐิแล้วเนี่ย ถ้าพูดตอนนี้ตอนแรกก็ มีสิทธิ์ทีเดียวแหละ พระเจ้าปายาสิ ถึงจะได้ฟังอุปมาอย่างแจ่มแจ้ง แต่ก็ยังไม่อาจสละความเห็นผิดได้ง่ายๆ เพราะทูลคูดมานาน พระกุมารกัสสปะจึงกล่าวต่อไปว่า มหาบพิตร ขอทรงฟังอีกเรื่องหนึ่ง ครั้งหนึ่ง มีนักเลงสกาสองคนเล่นพนันสกากัน คนหนึ่งชอบโกง ได้แอบกลืนกินเบี้ยสกาที่แพ้ แล้วก็กลับได้รับชัยชนะทุกครั้งไป เพื่อนเล่นสกาด้วยกันถูกโกงฉะนั้นก็กล่าวว่า สหาย ท่านเล่นชนะอยู่ข้างเดียว ขอท่านจงให้เรายืมลูกสกานั้นก่อน เราจะเซ่นสรวง ก็ออกออกอุบายกันนะ คือสงสัยเอ๊ะมันหายไปได้ยังไงนะ เมื่อได้ลูกเมื่อเมื่อได้ลูกสกามาแล้วแค่เพื่อนเพื่อนชนะอยู่ข้างเดียวเอาขอยืมลูกสกานั่นก่อน แอบเอายาพิษทาลูกสกานั้น แล้วก็ ทำเป็นส่งคืนให้ โดยที่เพื่อนที่กลืนสกานั่น ไม่รู้ เมื่อเริ่มเล่นใหม่ นักเลงสกาโกงก็แอบกลืนเบี้ยสกาที่แพ้ แล้วกลับเป็นผู้ชนะอีก จึงเป็นผู้ได้รับความเร่าร้อนเพราะยาพิษนั้น เพราะยาพิษที่ติดอยู่ในเม็ดสกา มหาบพิตร หากพระองค์ไม่สละทิฏฐิชั่วนั้นเสีย ก็จะเป็นเหมือนนักเลงสกาน่ะโกง นักเลงสกาโกงที่กลืนกินยาพิษในมหาบพิตร พระพระกุมารกัสสปะ เห็นว่า พระเจ้าปายาสิยังแสดงอาการว่าไม่อาจสละทิฏฐิชั่วนั้นได้ ก็จึงกล่าวต่อไปอีกว่า มหาบพิตร ยังมีชายสองคนเป็นสหายรักกัน วันหนึ่ง เขาทั้งสองได้ชวนกันไปแสวงโชคยังต่างเมือง ได้เห็นเปลือกป่านที่เขาทิ้งไว้มากมาย จึงชวนกันมัดเอาเปลือกป่านแบกขึ้นบ่าเดินต่อไป ไปถึงอีกตำบลหนึ่ง ได้พบด้ายป่านที่เขาทิ้งไว้มากมาย จึงกล่าวชวนเพื่อนให้ทิ้งเปลือกป่าน ถือได้ป่าน เพื่อนได้ก็มีเพื่อนก็ได้มีความคิดประหลาดว่า เราเน่ะแบกเปลือกป่านมาเหนื่อยนัก อีกทั้งก็มัดไว้เรียบร้อย ไม่เอาละเราจะแบกเปลือกป่านต่อไปดีกว่า เรื่องอะไรเราจะไปเอาด้ายป่าน ก็เลยแบกเปลือกป่านต่อไป ทั้งๆที่มันสำเร็จรูปแล้วก็ไม่เอาเพราะอุตส่าห์ลงทุนมาขนาดนั้น สหายคนที่ฉลาดได้ทิ้งสิ่งที่มีค่าน้อย ถือว่าสิ่งที่มีค่ามาก และเมื่อเดินทางต่อไปได้พบสิ่งที่มีค่ามากขึ้นไปตามลำดับเช่นผ้าฝ้ายเหล็กดีบุกสำริดเงินสุดท้ายก็ได้พบทองคำคนฉลาดก็จะเลือกเอาทองคำกลับบ้าน แล้วก็จะทิ้งสิ่งที่มีค่าน้อยกว่าไป เมื่อกลับไปถึงบ้านก็จะได้รับการต้อนรับจากหมู่ญาติ ด้วยความยินดี แต่เพื่อผู้ไม่ฉลาดไม่อาจฉลาดไม่อาจสละห่อเปลือกป่านได้ เพื่อนอีกคนก็แบกทองคำกลับนี่แบกป่านเปลือกป่านมาเพราะลงทุนแบกมานานแล้ว จึงถูกตำหนิจากหมู่ญาติได้รับความอับอายเสียใจ อย่างมากมาย มหาบพิตร ถ้าพระองค์ไม่สละทิฏฐินั้นก็จะเป็นเหมือนชายผู้แบกห่อเปลือกปาน ขอพระองค์จงสละทิฏฐิชั่วนั้นเสียเถิด อย่าต้องได้รับทุกข์เพราะความเห็นผิดนั้นตลอดกาลนานเลย พระเจ้าปายาสิ เริ่มมีใจยินดีในเหตุผล มีความเคารพในเหตุผลที่ได้ฟัง ในที่สุดก็ยอมรับว่า ตนเองได้เข้าใจผิดยึดมั่นในสิ่งผิดๆมานาน ก็ได้กล่าวว่า ข้าแต่ท่านกุมารกัสสปะ อุปมาข้อก่อนๆของท่าน โยมก็ยินดีพอใจยิ่ง แต่ที่ยังยังกล่าวโต้แย้งอยู่เพราะต้องการจะฟังอุปมาให้ชัดแจ้งยิ่งขึ้นไปอีก คืออยากแจ่มแจ้งเพิ่มขึ้นเท่านั้นแหละ ที่จริงเนี่ยมันแจ่มตั้งแต่ข้อแรกแล้ว แต่อยากคุยกับพระคุณเจ้า คือฟังแล้วมันเพลิดเพลินในธรรมภาษิต ของพระคุณเจ้าแล้วมันแจ่มแจ้งขึ้นก็มีแค่นี้แหละ ข้าแต่ท่านกัสสปะท่านกุมารกัสสปะ คำกล่าวของท่านแจ่มแจ้งอย่างเลย ไพเราะนัก เปรียบเสมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืดได้คิดว่าผู้มีตาดีจะมองเห็น นี่ถ้าหากท่านกุมารกัสสปะท่านบอก ห้ามถาม ถามบาป โยมอยากรู้พวก อะไรจะเกิดขึ้น แต่นี่ท่านตอบถามเป็นตอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยมีปิติยินดีโยมขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ขอท่านกุมารกัสสปะจงจำว่า โยมเป็นผู้ถึงรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาพระเจ้าปายาสิ ก็ได้เป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนา ทรงแต่งตั้งอุตรมานพหนุ่มให้เป็นเจ้าหน้าที่ ในการบริจาคทานแก่พระภิกษุสงฆ์และคนอนาถา แต่สิ่งที่พระเจ้าปายาสิให้นั้นเป็นของไม่ประณีต เช่นข้าวสุกที่หุงจากข้าวสารหักๆปนๆ กับข้าวก็เป็นผักดอง เสื้อผ้าที่ให้ก็เป็นผ้าเนื้อหยาบ หรือเก่าๆเป็นของที่ใช้แล้ว อุตรมานพผู้จัดแจงทานของพระเจ้าปายาสินั้น เป็นคนมีศรัทธายินดีในการบริจาคทาน เมื่อต้องแจกของที่มีค่าต่ำตามคำสั่งของพระเจ้าปายาสิ ก็รู้สึกไม่ชอบใจ ดังนั้นไม่ได้แจกทานไปแล้ว จึงตั้งความปรารถนาว่า โดยอานิสงส์แห่งทานนี้ อย่าให้ข้าพเจ้าได้เกิดร่วมกับพระเจ้าปายาสิในโลกหน้าเลย ไม่อยากไปเจอ คนที่ ทำบุญไม่ถูกหลักวิชา แต่ทีนี้อุตรมานพอธิษฐานดังๆเนี่ย เรื่องก็เลยไปถึงพระเจ้าปายาสิ เพราะมีคนไปบอก ได้ทราบข่าวที่อุตรมานพตั้งความปรารถนาอย่างนั้นจึงเรียกมาเฝ้าเลย แล้วก็ถามว่า อุตระ ได้ยินว่าท่านได้ให้ทานและกล่าวอธิษฐานไม่ขอเกิดร่วมกับเราในโลกหน้าจริงเหรอ อุตรมานพ ก็รับว่าเป็นความจริงอย่างนั้น พระเจ้าค่ะแล้วก็กราบทูลเหตุผลว่าทานของพระองค์ไม่ประณีต คือปลายข้าว ส่วนกับข้าวก็เป็นผักดอง แม้พระองค์ก็ยังไม่ทรงบริโภคเลย เสื้อผ้ากับเนื้อหยาบเป็นปุ่มเป็นปมไม่น่าใช้สอย พระเจ้าปายาสิจึงสั่งใหม่ว่า อุตระถ้าเช่นนั้น ต่อจากนี้ไป เราบริโภคอาหารชนิดใด ท่านก็จงให้ทานด้วยอาหารเช่นนั้น เรานุ่งห่มผ้าชนิดใด ท่านก็จงให้ผ้าชนิดนั้นเป็นทานเถิด จากนั้นมาอุตรมานพก็มีความดีใจ ได้จัดตั้งทานที่ประณีต ให้อาหารที่ประณีต เสื้อผ้าที่ประณีต พระเจ้าปายาสิใช้อย่างไรก็ได้ให้ทานด้วยของที่ประณีตอย่างนั้นจนตลอดชีวิต เมื่อทั้งสองท่านละโลกแล้วอุตรมานพซึ่งทำหน้าที่ขวนขวายในทานของเจ้านาย คือพระเจ้าปายาสิ แต่มีจิตเลื่อมใสทุกครั้งที่ได้ทำหน้าที่ เมื่อละโลกแล้วก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เสวยทิพยสมบัติประณีตงดงาม ส่วนพระเจ้าปายาสิ ผู้เป็นนายเป็นเจ้าของทาน แต่ไม่ได้ขวนขวายทำด้วยมือของตน และจิตไม่เลื่อมใสเต็มที่ จะไปเกิดเป็นเทพบุตรบริวารของท้าวเวสสวรรณในสวรรค์ชั้นจตุมมหาราชิกา ซึ่งมีศักดิ์ต่ำกว่าชั้นดาวดึงส์ เห็นไหมจ๊ะตอนเป็นมนุษย์เป็นลูกน้อง แต่พอตายไปนี่ไปเป็นอยู่ในที่สูงกว่าเจ้านาย มันขึ้นอยู่การกระทำสั่งสมบุญนี้ต่างหาก จากเรื่องพระเจ้าปายาสิ ก็ทำให้เราทราบว่านรกสวรรค์เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง สำหรับคนที่ไม่เชื่อหรือยังลังเลสงสัยอยู่ ก็ไม่ควรจะเบือนหน้าหนี แต่ก็ควรจะหาทางพิสูจน์ จากการศึกษาความรู้ในพระพุทธศาสนาให้แจ่มแจ้ง โดยการปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงพระธรรมกายภายในตัว ก็จะสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองจ้า